อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 2 พฤศจิกา 2023 ครับ ครับ ก่อนไปเฮ็ดงานเฮ็ดการก็มาฟังผลฟุตบอลคาราบาวคัพก่อนนะครับผม อยู่ประเทศอังกฤษนะครับ รอบ 16 รอบ 4 แล้วไป ก็เตะให้มันเหลือ 8 ทีม สรุปผลตั้งแต่มื้อวานนี่มาก็ตามหน้าจอนะครับ แมนฟิลด์แพ้พอร์ตเวล แมนฟิลด์เข้า มิดเดิลสโบรออกไปเยือนเอ็กเซเตอร์ เก็บชัยชนะได้ มิดเดิลสโบรเข้า เตะเมื่อคืนนี่ เวสต์แฮมเจออาร์เซนอล เวสต์แฮมเข้า เชลซีเจอกุหลาบเพลิง กุหลาบไฟ แบล็คเบิร์นโรเวอร์ เชลซีเข้า บอร์นมัธเจอลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลเข้า ชนะไป 2-1 นะครับ เอเวอร์ตันต้อนรับการมาเยือนเบิร์นลีย์ เอเวอร์ตันเข้า อิปสวิชต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่ม ฟูแล่มเข้า คู่สุดท้าย บิ๊กแมตช์ บิ๊กแมตช์เล็กๆ พวกนี้มันจัดตัวสำรองลงหรอกครับ แมนยูต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลเข้า ไปถล่มคาบ้านอีกแล้ว ดังนั้นเราก็ได้ 8 ทีมเข้ารอบ เดี๋ยวถ้าจับฉลากใครเจอใครเดี๋ยวมันรายงานอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำไปเฮ็ดงานอย่างมีความสุขนะครับ มื้อนี้ก็วันพฤหัสละ สวัสดีครับ